ก็สวัสดีครับทุกคนนะครับผมเองนะครับโอเค วันนี้เราจะมาสอนไกด์การลงดันคุกใต้ดินมังกรดำนั่นเองนะครับว่ามันลงกันยังไงโอเคไปชมกันเลย
조 건이 맞지 않 아 사용 할 수 없 습니다.
บอสตัวแรกนะครับจะเป็นบอสที่ฆ่าค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับถ้าเราขัดมันเป็นเราก็จะฆ่ามันง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับโดยที่เราไม่ต้องเสียเลือดอะไรเยอะนะครับ ถ้ามีเสียงเตือนขึ้นมานะครับให้เราไปอ่านข้อความขวาสุดนะครับจะมีคำว่าไหล่ คอขาในภาพนี้จะเป็นคำว่าไหล่นะครับถ้าขึ้นคำว่าไหล่ให้เรากดล้มบอสนะครับ
대상이 너무 멀리 있습니다.
ส่วนตรงนี้นะครับมันจะขึ้นคำว่าขานะครับสักแป๊บหนึ่งมันจะวิ่งไปชนกำแพง วิ่งไปชนกำแพงปุ๊บเราก็จะขัดมันได้โดยการกด skill knock down นั่นเองนะครับ
간이 경매가 시작되었습니다.
โอเคครับต่อไปเป็นบอสตัวที่2นะครับบอสตัวนี้ก็ แนะนำให้หาปาร์ตี้ที่ damage เยอะๆนะครับ ก็ตอนแรกก็ทำการตีธรรมดาเลยนะครับ สัก 90% มันจะกระโดดไปตรงกลางแล้วก็เรียกลูกน้องมานะครับตอนที่มันเรียกลูกน้องมาเนี่ยเราต้องฆ่ามันให้ไวที่สุดนะครับถ้าเราไม่ฆ่ามันให้ไวที่สุดเราจะโดนทุบแบบแรงมากแล้วก็ขยับตัวไม่ได้ด้วยนะครับ เมื่อเราตีลูกน้องมาเสร็จเราก็ทำการ ตีบอสต่อครับไม่มีอะไรมากครับตีไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ เราฆ่าลูกน้องไปแล้วมันทุบโคตรเบาเลยแล้วก็ทำ damage ต่อไปเรื่อยๆได้โอเคประมาณนี้นะครับ
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
หลังจากที่มันกระโดดมานะครับมันจะระเบิดใส่เรารอบนึงนะครับเราสามารถขัดมันได้นะครับโดยการกด skill ขัดทั่วไปเลยนะครับ เมื่อบอสตัวนี้มันทำการเรียกลูกแก้วนะครับให้เราพยายามหลบลูกแก้วนะครับ เมื่อเราหลบได้เสร็จแล้วเราก็ทำ damage บอสไปเรื่อยๆเลยนะครับถ้าบอสมันไม่ตาย ลูกแก้วมันจะระเบิดนะครับมันจะนับประมาณเหลือเวลาอีก5วินาทีลูกแก้วจะระเบิดให้คนที่เล่น Force Master นะครับ พยายามนับเวลาไว้กะเวลาไว้ดีๆนะครับ5 4 3 2 1แล้วก็กดแช่นะครับแล้วก็จะกันมันระเบิดลูกแก้วได้นะครับซึ่งถ้ากันไม่ได้ก็ เป็น damage ที่รุนแรงมากเลยนะครับ แต่แนะนำให้ฆ่ามันตายก่อนที่ลูกแก้วจะระเบิดดีกว่านะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆ
간이 경매가 시작되었습니다.
ต่อไปก็จะเป็นการตี monster แต่ละห้องนะครับ ซึ่งมีอยู่ 5 ห้องนะครับ จะตีทีละห้องก็ได้นะครับ หรือว่าจะแบ่งกันตีก็ได้ ถ้าแบ่งกันตีแนะนำให้แบ่งห้องแรกกับห้อง 2 นะครับ ให้ใช้ห้องละ 1 คน ส่วนห้องที่ 3 กับ 4 ให้ใช้ห้องละ 2 คนนะครับ เมื่อตีเสร็จแล้วให้คนที่ตีเสร็จเนี่ยวิ่งไปยังห้องที่ 5 นะครับ แล้วก็ ไปตีก่อนนะครับ แล้วก็ห้องที่เหลืออื่นๆก็ตามมาช่วยที่หลังก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับในการตีห้อง monster แบบง่ายๆเลย โอเคครับ ต่อไปเป็นบอสสุดท้ายนะครับ บอสสุดท้ายก็ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะครับ ถามว่าง่ายไหมก็ไม่ง่ายนะครับ ถ้าปาร์ตี้ไม่ช่วยกันก็จะยากอยู่นะครับ หลักๆของมันก็คือหลบ skill ตอนที่มันจ้องนั่นเอง ถ้าเราหลบ skill ที่มันจ้องได้ เราก็จะสามารถฆ่าบอสได้อย่างง่ายดายเลยนั่นเองนะครับ วิธีการหลบของมันมีอยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก็จะใช้เป็นการ รวมกันตรงหน้าบอสนะครับ แล้วก็ให้ Assassin หรือว่า Summoner กด skill counter หมู่นั่นเอง แล้วก็วิธีที่ 2 ใช้ Force Master นั่นเองนะครับ เมื่อเห็นข้อความว่าจ้องใครบางคนเนี่ยครับ ให้คนในปาร์ตี้เนี่ยไปยืนอยู่ใกล้ๆบอสนะครับ แล้วก็ให้ Force Master เนี่ย ยืนอยู่วงนอกสุดนะครับ Force Master ก็จะหลบ skill ของเขาไปนะครับแล้วก็ตีของเขาไป มันก็จะมีวงส้มๆตรง Force Master นะครับ เมื่อเป็นวงสีแดงแบบนี้ให้ Force Master กดแช่เลยนะครับ เราก็จะสามารถกันมันดูดได้นั่นเอง เสร็จแล้วเราก็ทำการ ทำ damage ต่อนั่นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับบอสนี้ หลบแค่ skill ตรงนี้ได้ก็จะสบายมากแล้วครับ มันจะมีจังหวะหนึ่งนะครับที่บอสมันดูดเราเข้าไปนะครับ เราสามารถกด Tab เพื่อหนีจากการดูดของมันได้นะครับ ถ้าเราหนีไม่ได้มันก็จะโดน damage ก็ค่อนข้างแรงอยู่นะครับ พยายามเก็บ Tab ไว้สำหรับหลบตรงนี้ดีกว่านะครับ แนะนำครับผม
간이 경매가 시작되었습니다.